Wow. Wow.
สวัสดีครับพบเจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้างานของงาน Yamaha นะครับงาน Yamaha งานนี้จัดอยู่ที่ สนามแข่งรถ นาเกลือเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเขามีการโชว์รถแข่งรถนะครับเป็นรถ Yamaha SR สูบเดี่ยวครับ งานนี้เป็นงานสูบโตหมดปลอกนะครับคอนเซปต์ของงานนี้เป็น
Wow.
สูบโตหมดปลอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมงานตอนนี้ผมอยู่ด้าน บริเวณหน้างานนะครับตรงนี้จะเป็นซุ้มหน้างานข้างในนู้นจะเป็น เวทีคอนเสิร์ตนะครับก็ลานกิจกรรมและก็ข้างในก็จะเป็นแข่งรถอยู่ณตอนนี้นะครับตามมาชมครับเดี๋ยวงานนี้เขามีแข่งขันอะไรกันบ้างนะครับเขาจัดงานอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินตะลุยเข้าไปดูเข้าไปชมตามมาครับผมก็เดินมาจาก
ก็ทางทีมงานที่อื่นได้แจ้งแล้วนะครับสำหรับแก๊งที่มาจากระยองนะครับติดมโนราเลี้ยง 2 วัน
ด้านซุ้มเข้าหน้างานนะครับ ผมกำลังเดินตรงไป หาตรง
2 คืนนะครับ และไปต่อที่ชลบุรีสะใภ้ของอีก2
แท็กที่แข่งรถนะครับตอนนี้นะครับ
กลับบ้านไปจับหน้าสามีเลยครับ ตัวเองอยากเป็นผู้ชนะไหมจ๊ะ
ผมขอให้การแข่งขันครั้งนี้นะแด่มิตรภาพของพี่น้องเราเดี๋ยวให้พี่น้องเราจับมือด้วยกันทั้งคู่นะฮะแด่มิตรภาพของพวกเรานะฮะ จะถอดหมวกด้วยนะพี่แป๊ะ เดี๋ยวถ่าย
ถ้าอยากเป็นผู้ชนะเบิร์นได้เลยจ้ะ โอ้โหเริ่มตีไปเรื่อยๆแล้วครับ EBH ครับพี่เอิง
รุ่นรอบต่อไปนะฮะ racing พร้อมเลยครับเตรียมตัวเลยครับมาเลย
บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้ครับ
มาเรซซิ่งนะครับ ในรุ่นนี้คันละพี่พศอีก1คันครับ
โอ้พี่ก๊อฟแก๊ปรู้สึกว่ามาแบกด้วยใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง
พี่ก๊อฟกางเกงแดง04มาเอาเบอร์ด้วยครับ คืออะไร
อาจากกล้องมาอยู่ฝั่งนี้เลยเลนดีล้วนๆ
ตรงนี้กำลังวอร์มรถอยู่นะครับ
มาเอาเบอร์ด้วยครับ
ฝั่งด้านนี้วอร์มรถนะครับท่านผู้ชม
เบอร์เลือดไม่ได้เอาเบอร์
แม่งน่าจ้างไปเบิ้ลแก้บนไอ้ไข่ชิบหายเลยกูไม่ต้องซื้อประทัดเลยเนี่ย รหัส5นะครับนำรถมาที่บริเวณ parc fermé เลยนะครับ
ก๊อฟมาได้เลยนะครับพี่
โลโล
รุ่น racing ครับมาเลยเราไม่การเสียเวลาครับมาเลยครับ
โอ้โหไอสัตว์ฮอตชิบหายเลย
อ่ะมาคือขออีกรันหนึ่งครับ
เขานึกว่ามึงจะจับเวลาดิเขาเดินมาดูเบอร์ เข้าไปเรียบร้อยอ้าวชิบหายแล้ว
รุ่น racing อันนี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับ รอแป๊บนึงครับ รุ่น racing คันอื่นมายัง
รหัส6ใช่ไหม
รุ่น racing มาเลยครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะล้อกลมๆฮะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ circuit นะฮะ racing เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ racing ข้างหลังพร้อมนะครับ คันนี้น่าจะเป็นรถของพี่สมบูรณ์ประเทศนะฮะคันนี้
เริ่มการจับเวลาแล้วนะครับในรุ่น racing ครับและเดี๋ยวดูเวลาสารตั้งต้นสำหรับ racing
ออกมา
12.9 ครับเอาแล้ว
อันนี้รถ circuit นะฮะ
7K 1.6
ลำนี้มาจากสุรินทร์
ในรุ่น racing ครับเป็นเวลา
เราเอาเวลาที่ดีที่สุดนะครับ
ครับเลี้ยวมาเลยลูกพี่หลบหน่อย504เชิญครับ
3 วิครับ
เอาครับเวลาเป็นไงบ้างครับตอนนี้ 12.9 ดีสุดใช่ไหม
ดีสุดครับ 12.9
ต้องดีกว่านอกจากจุดบอกแล้วเวลาติดไฟแดงเนี่ยจุดเบียดด้วยนะครับ สุดท้ายเลย เลือกลายออกตัวไม่ดีครับอาการนี้ แม่งน่าจ้างไปเบิ้ลแก้บนไอ้ไข่ชิบหายเลยกูไม่ต้องซื้อประทัดเลย
นี่ก็คือบรรยากาศในสนามแข่งนะครับ ตอนนี้ผมออกมาแล้ว นะครับ เดินออกมาแล้วครับ มุมนี้นะครับที่ผมเดินอยู่ก็เป็นมุมโชว์รถ SR นะครับ แต่งโชว์ตรงนี้แต่งโชว์นะครับ เป็นรถ SR นะครับ Yamaha SR นะครับ
สูบโตหมด เริ่มลำสองแล้วนะครับ
แต่คันนี้ไม่ใช่ Yamaha นะครับ ตัวนี้เป็นคันนี้เป็นสกูตเตอร์นะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้า
นะฮะขอเสียงปรบมือกับ MN กาลาด้วยเว้ย มา MN กาลานะฮะ ที่3ครับวันนี้สุดยอดมากบอกเลยว่ารถพัง โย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  เลข208ฮะทำเวลาไปที่ วันนี้ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรมันเลยว่ะ แม่งทั้งวันเลย รับเลยครับวันนี้ที่หนึ่งสุดยอดมาก ไอ้เกตติดตัวเดียว